ท่านประธานที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีราวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย ต้องขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสครับเนื่องจากว่าร่างพระราชบัญญัตินะครับยกฐานะศาลแขวงนะครับทั้ง3แห่งนะครับไม่ว่านครไทยศาลแขวงพยัคฆภูมินะครับแล้วก็มีศาลแขวง เวียงป่าเป้าครับ เพราะว่า ศาลแขวงของเวียงป่าเป้านะครับปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้สำนักงานของที่ว่าการอำเภอเดิมซึ่งคับแคบมาก นะครับสำนักงานอัยการนี้ก็ต้องไปเช่านะครับตึกแถวอยู่ สิ่งที่ผมสนับสนุนนะครับก็คือด้วยระยะทางครับจากอำเภอเวียงป่าเป้านะครับไปสู่ศาลจังหวัดเชียงรายปัจจุบันนี้ครับระยะทาง100 กว่ากิโล แล้วก็เป็นพื้นที่นะครับซึ่ง การคมนาคมนะครับเป็น คดเคี้ยวเป็นภูเขา สิ่งที่สนับสนุนอีกอันหนึ่งนะครับก็จะได้อำนวยความสะดวกครับในการที่พี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้บริการเกี่ยวกับความยุติธรรมครับ เพราะว่าการเดินทางในแต่ละครั้งนะครับจากอำเภอเวียงป่าเป้านะครับไปสู่จังหวัดเชียงรายนะครับเกือบ2 ชั่วโมงครับและยิ่งโดยเฉพาะนะครับในอำเภอเวียงป่าเป้าและใกล้เคียงนะครับที่จะมา ใช้บริการของศาลแขวงที่จะยกเป็นศาลจังหวัดในโอกาสต่อไปนั้นนะครับเป็นพื้นที่ สูงทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเห็นด้วยนะครับที่จะนี่อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ สร้างนะครับ ให้ความเจริญนะครับมาสู่ อย่างอำเภอเวียงป่าเป้าเนี่ยนะครับแม้แต่ขนส่งจังหวัดนะครับก็มาตั้งแล้วสำนักงานที่ดินจังหวัดก็มาตั้งแล้วนะครับก็ได้เล็งเห็นว่าเป็นระยะทางที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการใช้บริการของรัฐในด้านต่างๆนั้นนะครับได้ ประหยัดนะครับ ผมก็ อาจจะไม่เห็นด้วยนะครับกับหลายท่านนะครับที่อภิปรายว่าการสร้างศาลหรือว่าหน่วยราชการนั้นนะครับ อาจจะเปลืองงบประมาณ จริงครับแต่ว่าระยะยาวนะครับงบประมาณที่เราได้สร้างนะครับและได้ย่นระยะทางได้ประหยัดค่าใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชนนะครับระยะยาวจะได้คุ้มค่ากว่านะครับผมก็ขอสนับสนุนครับว่าในพระราชบัญญัติทั้ง3แขวงนะครับที่จะยกเป็นศาลจังหวัดนะครับในโอกาสต่อไปครับขอบพระคุณครับ